กลับมาที่รายการเส้นทางนักขายนะครับช่วงนี้เป็นช่วงวิเคราะห์จุดขายครับมีบริษัทประกันภัยบริษัทหนึ่งนะครับประกันชีวิตบริษัทหนึ่งที่เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จได้อย่างท่วมท้นวันนี้เราเลยต้องเชิญเขาเรียกว่า ผู้อำนวยการฝ่ายตัวแทนเข้ามาพูดคุยถึงความสำเร็จหัวใจของความสำเร็จว่ามีความเป็นมาอย่างไรบ้างวันนี้รายการของเราได้รับเกียรติอย่างยิ่งครับจากคุณวิกรณ์ ทิติกวินนะครับท่านเองเป็นผู้อำนวยการฝ่ายบริหารตัวแทนบริษัท Prudential ประกันชีวิตขณะนี้ท่านอยู่กับเราในรายการแล้วครับสวัสดีครับ คุณวิกรณ์ครับผมผมอยากถามนิดหนึ่งว่า
สวัสดีครับ
บนเส้นทางของความสำเร็จของ คุณวิกรณ์
ครับ
หรือชื่อคุณวิกรณ์ ทิติกวินเนี่ย
ครับ
มีเส้นทางความสำเร็จอย่างไรบ้าง
เดิมที ผมเป็นวิศวกรนะครับ
ครับ
ก็ จบทางด้านวิศวกรโยธามา
อืมสร้างตึกนะ
อาสร้างตึกครับ
ครับ
แล้วก็พอจบมาจบจากมหาลัยเชียงใหม่
ครับ
จบมาก็มาคุมงานก่อสร้างเลย
ครับ
จากนั้นก็อยู่ในเส้นทางวิศวะมาหลายปี
ครับ
ไปทำอิตาเลียนไทย
อ๋อบริษัทใหญ่
บริษัทใหญ่แล้วก็คิดขึ้นมาว่าเอ๊ะถ้าหากเรายังคงเป็นวิศวกรที่ต้องเดินทางไปหลายๆที่อย่างเงี้ยมันก็ไม่อยู่กับที่นะครับ
ครับ ครับ
ก็เลยคิดขึ้นมาว่าอยากจะอยู่กับที่สักทีอ่ะ
ครับ
ก็ไปสอบราชการ
อืม
ก็เลยกลายไปเป็นวิศวกรโยธาที่กทม
อ๋อ
นะครับตั้งแต่นั้นมาก็
ครับ
อยู่กทมตั้งแต่ ซี สามซีสี่
ครับ
ซี ห้า ขึ้นมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ก็อยู่ไปเรื่อยๆอย่างนี้ เราก็ไม่เห็นอะไรเปลี่ยนแปลง
ครับ
ก็มีวันหนึ่งก็คิดขึ้นมา อยากซื้อประกันชีวิตนะครับ
ครับ
ก็ก็เลยเรียกให้ตัวแทนมาขาย
อืม
เพราะว่าผมอยู่ในงานก่อสร้างมันอันตรายนะครับ
ใช่มีภาวะเสี่ยงเยอะ
ครับ แล้วก็ เรียกเขามาขาย
ครับ
พอเขาเสนอเสร็จผมก็คำนวณตัวเลข
ครับ
กดเครื่องเลข เพราะว่าเราชอบคิดตัวเลขนะครับ
ครับ
กดไปกดมากดไม่ถูก เพราะว่าประกันภัยเนี่ยคณิตศาสตร์ประกันภัยกับคณิตศาสตร์ธรรมดาไม่เหมือนกันนะไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน ใช่
ก็ผมก็เลยคิดไม่ออก
ครับ
ก็ตัดสินใจซื้อสมัยนู้นนะครับก็ซื้อไปด้วยทุนไม่สูงนัก
อ่า ครับ
ก็มากกว่าเงินเดือนเดือนหนึ่งของผมนะครับ
ครับ
ก็หลังจากนั้น ผมก็ถามตัวแทนคนนั้นนะว่าคุณจบอะไรมา
ครับ
ถามแบบเหมือนเหมือนกับ เอ่อค่อนข้างจะดูถูกเขาด้วยนะ
อ่าดูถูกดูแคลนนะเฮ้ยอ่าครับ
เออผมถามเขา คุณจบอะไรมาผมถามอย่างเงี้ย
เพราะเราเราเป็นวิศวะนี่อ่าครับ
ใช่ เขาบอกผมเขาบอกว่าจบเภสัชจุฬา
อืม
ผมก็เลยงงนะ
พอฟัดพอเหวี่ยง
เออผมก็เลยงงว่าเอ๊ะทำไมคุณจบเภสัชจุฬา
อ่า ทำไมถึงมาเป็นตัวแทน
ทำไมคุณมาเป็นตัวแทน
ครับ
แต่ตอนนั้นผมก็ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่นะ
ครับ ครับ
เพราะว่าเขาก็บอกอะไรผมมากมาย
ครับ
แล้วก็ให้ผมแนะนำลูกค้าให้เขาต่อเนื่องไม่หยุดเลย
ครับ
ผมก็แนะนำลูกค้ารวยๆให้เขาเลยนะครับก็เป็นเพื่อนรุ่นเดียวกันอย่างนี้แหละครับ
อือฮึ
ก็ จากนั้นเขาก็หายไป
ครับ
หายไปอีกสักระยะเกือบปีสองปีเนี่ยนะครับ ก็อยู่มาวันหนึ่งมีคนเนี่ยโทรศัพท์เข้ามาหาผม
ครับ
บอกว่าอยากเชิญคุณวิกรมาร่วมงานด้วย
ครับ
ผมก็ถามว่างานอะไรครับ เขาบอกงานประกันชีวิตเขาว่างั้นนะ
ครับ
ผมก็เลยแปลกใจว่าเอ๊ะทำไมคุณมาชวนผมผมเป็นวิศวกรนะครับ
อ๋อ
แต่ด้วยความรู้สึกสมัยโน้นอายุอย่างประมาณยี่สิบแปด ยี่สิบเก้านะ
ครับ
ผมก็คิดในใจว่าอยากหาเงินนะเพราะว่าราชการเราก็เงินเดือนน้อย
อ่า เงินเดือนน้อยตอนนั้นเงินเดือนน้อยมากตอนนั้นน่าจะสามสี่พันบาทมั้งฮะน้อยมากเอาห้าพันนะโอเค
นะครับน้อย ห้าพัน สี่ห้าห้าพันบาท
สี่ห้าสี่ห้าพันบาท
ผมก็เริ่มคิดเอน่าจะไป ศึกษาดู
ครับ
ก็ไปไปถึงที่เขาก็ผู้จัดการก็คุยกับผม ผมเริ่มเข้าใจชีวิตมากขึ้นตอนที่ไปสัมภาษณ์นี่แหละครับ
ครับ
เขาถามถึงเป้าหมายในชีวิตผมเนี่ยผมเริ่มเข้าใจว่าไอ้เป้าหมายที่เรามีเนี่ยมันไม่ชัดเจน
ครับ
เราอยากได้แต่เราไม่รู้ว่าเราอยากได้อะไรจริงๆเราอยากมีเงินเท่าไหร่เราก็ไม่รู้ว่าเท่าไหร่จริงๆ
ครับ ครับ
ก็ได้แต่บอกว่าอยากรวยไงครับ จนวันนั้นผมฟังเสร็จผมก็เริ่มไปอบรม อบรมเสร็จก็เริ่มลองขายดู
ครับ
ในช่วงการเริ่มต้นนี้ค่อนข้างยากนะครับเพราะว่าเราไม่ค่อยเข้าใจ
อือฮึ ครับ
จะไปคุยกับใครก็รู้สึกเคอะเคอะเขินเขินนะครับเพราะในช่วงเริ่มต้นนี้จะลำบากมาก
อ่า แล้วยิ่งเป็นวิศวกรด้วยนะ
ใช่ครับ
อ่าตอนนั้นเองวิศวกรก็เขาเรียกว่าพูดไม่ค่อยเป็น
อ่าไม่เป็น
ครับ
แล้วจะเอ่ยปากก็ลำบากใจอ่ะ
ครับ
ก็อึดอัดมาก
ครับ
ก็ไปหาเพื่อนก่อนเลย
โอเค
เพื่อนร่วมงานที่ทำงานพูดปั๊บก็พยายามพูดกับเพื่อนร่วมงานรุ่นพี่วิศวะก็เริ่มทำประกันกับผมมา
ครับ ครับ
จากนั้นผมก็คุยกับรุ่นพี่ที่อยู่ในออฟฟิศเนี่ยนะครับ ก็เริ่มซื้อกับผมมาสองรายสามราย ปรากฏว่าเดือนแรกผมขายได้สมัยนู้นนะฮะยี่สิบห้า ยี่สิบหกปีที่แล้ว ขายได้แปดราย
โอ้
ก็ไม่รู้นะฮะว่าค่าคอมมิชชั่นเท่าไหร่ไม่เคยรู้เรื่อง เพราะว่าเขาไม่เคยบอกผมเลยนะครับว่าขายแล้วได้ค่าคอมกี่เปอร์เซ็นต์
ครับ ครับ
ก็พอค่าคอมมิชชั่นออกมาผมก็ตกใจเลยนะ
อ๋อ
เพราะสมัยนู้นจำได้ว่า แปดหมื่นหกพัน บาทเนี่ยกับเงินเดือนผมเดือนละ ห้าพัน อีกนะครับ
นี่ทำทำหนึ่งปี
อ่าอันนี้เท่ากับ
มากกว่าทำหนึ่งปี
เท่ากับปีกว่า
ใช่
ผมก็เริ่มงง
ครับ
คนเราเนี่ยพอมันทำได้มันก็เริ่มเกิด
ฮึกเหิม
ฮึกเหิม
อ่า
เกิดความสนใจมาก
อยากทำเพิ่มมากขึ้น
อยากทำผมก็เริ่มทำต่อเนื่องต่อเนื่องเดือนที่สองก็มีรายได้มาแสนกว่านะ
ครับ
จากนั้นเนี่ยผมจะมีรายได้หลักแสนกว่าไปต่อเนื่องตลอดเลย
ครับ
แต่บางเดือนก็เกิดอาการเฟลเหมือนกันนะ
ครับล้มเหลวบ้างอ่า
คนทำงานประกันชีวิตเนี่ยสภาพจิตเนี่ยต้องแข็งแรงมากเลย
ครับ
เพราะว่าบางครั้งก็ล้มเหลวบางครั้งสำเร็จก็ดีใจเพราะฉะนั้นสภาพจิตมันจะแกว่งมากเลย
ครับ ครับ ครับแต่จริงๆแล้วมันก็เป็นสัจธรรมของการทำธุรกิจนะอย่างเช่นถ้าเราเปิดร้านขายของเนี่ย
ใช่ครับ ครับ
จะบอกว่าขายดีทุกวันเนี่ยมันก็คงเป็นไปไม่ได้
ครับ เออมันต่างกันโดยลักษณะงานเนี่ย
ครับ
งานประกันชีวิตเนี่ยเราต้องบุกไปหาเขา
ใช่
แต่งานขายของเนี่ยเรารอให้เขาเข้ามา
อ่าใช่
ที่การบุกไปหาเขาเนี่ยเมื่อเราไปเจออุปสรรคหรือการพูดจาที่ไม่ค่อยดีอ่ะเราจะรู้สึก
ครับ ท้อ
ท้อทันที
อ่า ครับ
เพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยผมทำงานนี้ผมจึงเข้าใจ ตัวแทนประกันชีวิตดีมากเลยนะครับว่าบางครั้งสภาพจิตตก
ครับ ครับ
มันจะรู้สึกหมดทุกสิ่งทุกอย่างเลย
ครับ
สิ่งที่เราจะต้องทำตอนนี้ก็คือต้องปรับสภาพจิตให้แข็งแรงแล้วก็ให้เข้าใจอาชีพอยู่ตลอดเวลาโดยเฉพาะอาชีพตัวแทนประกันชีวิตเนี่ยฮะ
ครับ อ่า
ถ้าเราเข้าใจมันจริงๆแล้วเราจะมีความสุขมากเลยในการทำ
ครับ ครับ
ความหมายของผมที่บอกว่าเข้าใจหมายความว่าเข้าใจว่าคนเนี่ยไม่ซื้อหรอกประกัน
ครับ
ไม่มีใครอยากซื้อนะครับ
ครับ
เพราะว่าเขาคิดอยู่ตลอดเวลาว่าซื้อเดี๋ยวก็ต้องเสียตังค์
ครับ
แต่สิ่งที่เราต้องทำก็คือเราต้องทำให้เขาเข้าใจก่อน
ครับ
นั่นคือสิ่งที่เราจะต้องมีความสามารถเพราะนั้นคนที่เป็นตัวแทนประกันชีวิตเนี่ยจะต้องฝึกแล้วต้องเข้าใจโดยถ่อง
ครับ ให้จิตเข้มแข็งเนาะ
ให้จิตเข้มแข็งแล้วก็ต้องเข้าใจอาชีพ
ครับ ครับ
แล้วก็ต้องเข้าใจในหลักการในการขายให้ถูกต้องไม่อย่างนั้นจะทำงานนี้ไม่ประสบความสำเร็จเลยนะครับ
ครับ ครับ ครับอันนั้นคือเส้นทางความสำเร็จของคุณวิกร
ครับ
นะครับ เอ่อ ได้ข่าวนะครับ เห็นบอกว่ารับตำแหน่งผู้อำนวยการฝ่ายบริหารตัวแทนหรือ ซี เอ โอ ของบริษัท Prudential
ครับ
อยากสอบถามเหตุผลนิดหนึ่งฮะว่าความเป็นมาอย่างไรทำไมคุณวิกรถึง เอ่อ เขาเรียกได้ว่ายอมรับในตำแหน่งตรงนี้
เอ่อความจริงผม ทำงานประกันชีวิตมาปีนี้ก็เข้าปีที่ยี่สิบหกแล้ว
ยี่สิบหก
ปีที่ยี่สิบหกแล้วผมเริ่มทำงานตั้งแต่ปีสามสิบนะครับ
ครับ
เอ่อในสมัยนู้นก็เข้าไปร่วมงานกับ เอ ไอ เอ
ครับ
จากนั้นก็ได้ย้ายมาร่วมงานกับ Allianz
ครับ
นะครับเอ่อเป็นเวลาสิบห้าปีกว่า นะครับ เอ่อได้ผ่านงานขายตั้งแต่ตัวแทนตั้งแต่รายแรก
ครับ
จนรายที่เท่าไหร่ก็จำไม่ได้เหมือนกัน
ครับ
ผมจำได้แต่ว่าเวลาขับรถผ่านบ้านบางหลังเนี่ยผมนึกได้ว่าผมเคยมาแต่จำไม่ได้ว่ามาขายใคร
ครับ ครับ
มันเยอะขนาดนั้นนะครับ
อือฮึ
เอ่อก็ทำงานอยู่งานขายเราอย่างเงี้ยมาเป็นเวลานานมาก
ครับ
จนกระทั่งเมื่อเจ็ดปีที่แล้ว
ครับ
ผมก็ได้มีโอกาสเข้ามาทำงานทางด้านฝ่ายบริหาร เป็นสตาฟนะครับ แล้วก็ทำงานในด้านของการ ดูแลบริหารสนับสนุนฝ่ายขายในหลายพื้นที่ด้วยกัน
ครับ ครับ
ก็อยู่มาวันหนึ่งก็ มี ผู้ติดต่อมา
ครับ
ติดต่อมาหาผมว่ามีบริษัทประกันชีวิตบริษัทหนึ่งที่ใหญ่มาก
ครับ
กำลัง หา ซี อี โอ ที่มีความสามารถนะครับ
ครับ
ก็ติดต่อผมเข้ามาซึ่งปกติผมก็จะไม่ค่อยรับเท่าไหร่นะครับแต่วันนั้นก็อยากจะดูว่าเอ๊ะมันจริงหรือเปล่า
ครับ ครับ
ก็เลยตรวจสอบบริษัทนั้นว่าเออเป็นบริษัทที่มีจริง
ครับ
ก็จากนั้นก็มีการได้คุยกัน ซึ่งผมต้องขอบคุณนะครับที่ Prudential ได้ให้โอกาสผมในการที่ได้เข้ามา ทำงานทางด้านนี้
ครับ
ต้องขอบคุณ ท่าน ซี อี โอคุณบินายักษ์นะครับ
ครับ ครับ
ขอบคุณท่าน ซี เอ็ม โอ คุณอาร์เจนเวสที่ได้คุยกับผมหลายรอบ
ครับ
แล้วก็ได้ให้ผมพูดถึงวิสัยทัศน์พูดถึงการทำงานว่ากระบวนการผมจะทำอย่างไร
ครับ
เป็นเวลาถึงสามเดือนเลยนะครับ
ครับ
ได้คุยกันอย่างเงี้ยกว่าจะสรุปเนี่ยใช้เวลาสามเดือน
ครับ สิ่งนี้ต้องถามเพิ่มเติมนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของวิสัยทัศน์ ณ วันนี้เองเนี่ยการเปลี่ยนไปที่กำลังจะเกิดขึ้น หรือแนวทางการบริหารฝ่ายขายเนี่ยนับจากนี้เองเนี่ยนะครับ คุณวิกรวางไว้อย่างไรบ้าง
เอ่อผมได้เข้าไปวันแรกเนี่ยนะครับที่ Prudential ผมก็รู้สึกตื่นเต้นมากเลยนะ
ครับ
อันดับแรกเลยเนี่ยพอเข้าไปที่สำนักงานใหญ่ที่อาคารแอดสาทรเนี่ย
ครับ
ผมเป็นผมเห็นว่าเป็นบริษัทที่สวยงามมาก
ครับ
สำนักงานเราสวยงามมาก
ครับ
แล้วก็เป็นมืออาชีพ ผมเข้าไปพบว่ามีความพร้อมสูงมากเลยใน Prudential เป็นบริษัทที่มีความพร้อมในทุกๆด้านนะครับแล้วเป็น
ครับ
เป็นมืออาชีพ และได้เข้าไปเรียนรู้ใน ช่องทางตัวแทนที่ผมต้องเข้าไปดูแลนะครับ วันแรกที่เข้าไปผมก็ต้องไปศึกษาระบบก่อน
ครับ
ว่าที่นี่เป็นยังไงบ้างสินค้าเป็นยังไงระบบเป็นยังไงนะครับ
ครับ
เราก็พบว่าตลอด ยี่สิบห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราเพิ่งมาเห็นนะครับบริษัทที่มีสินค้าที่ดีมากเลย
อือฮึ
มันดีจนกระทั่งผมงงมากเลยว่ามีอย่างนี้อีกอยู่อีกเหรออย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
เสร็จแล้วผมก็ศึกษาต่อว่าเอ๊ะ แล้วผลประโยชน์ของการทำตัวแทนที่นี่เป็นยังไง
ครับ
ก็ยิ่งตกใจไปใหญ่เลยครับเพราะว่า เราพบว่าผลประโยชน์เนี่ยมันไม่น่าเชื่อที่มันจะมีมากขนาดนี้
ครับ
จากการทำธุรกิจประกันชีวิตเนี่ยนะครับเราพบว่า คนที่จะประสบความสำเร็จจะต้องมีการดูแล ลูกค้าเก่า ให้อยู่ กับเราได้นาน
ได้นานๆถูกครับ
เราจะมีรายได้มากขึ้นเรื่อยๆและก็ประสบความสำเร็จจากการสร้างทีมงาน
ครับ
แต่สิ่งที่ผมพบหลายๆที่หลายๆแห่งเนี่ยนะครับก็คือการสร้างทีมงานเนี่ยเมื่อถึงจุดหนึ่งเนี่ยทีมงานจะต้องหลุดจากเราไป
จากวงโคจร
หลุดจากผลประโยชน์เราไป
ครับ
แต่ผมมาพบว่าที่นี่แปลกมากเลย
อือฮึ
ไม่ว่าจะอยู่นานตลอดชีวิตก็ไม่หลุดเลย
ครับ
ผลประโยชน์จากทีมงานสายงานลูกยังคงจ่ายผลประโยชน์ให้กับเราต่อเนื่องตลอดชีพเลย
อือฮึ
ผมยิ่งงงไปใหญ่เลยนะครับ
ครับ
อันนี้เป็นเรื่องที่ผมรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็จากวันที่ผมเข้าไปเนี่ย ผมตั้งใจเลย
ครับ
ว่า จะต้องประสบความสำเร็จในการสร้างขยายทีมงานที่ Prudential ให้เติบโตมากแน่นอน
ครับถ้าอย่างนั้นเองถ้าเกิดว่าผมจะสอบถามในเรื่องของเป้าหมาย
ครับ
ถ้าเกิดว่าณวันนี้เองเนี่ยทิศทางการเจริญเติบโตเนี่ยของตัวแทนของ Prudential เนี่ย วางเป้าหมายไว้อย่างไรบ้างทั้งเป้าหมายระยะสั้นแล้วก็เป้าหมายระยะยาว
ในในการทำงานที่นี่นะครับ
ครับ
สิ่งแรกที่ผมจะต้องใช้คำพูดก็คือใช้คำพูดว่า trust
ครับไว้ใจ
T R U S T นะครับ
อ่าแปลว่าไว้ใจกันนะครับ
ไว้ใจ
ครับ
คนไทยเนี่ยสำคัญมากเลย เรื่องเข้าใจ ไว้ใจ
ครับ
จริงใจ
ครับ
เชื่อใจ
ครับ
มั่นใจ
ครับ
เห็นใจ
ครับ
เกรงใจ
ครับ
ต่างๆพวกนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของทางด้านจิตใจทั้งนั้นเลยนะครับ
ครับ
ประกันชีวิตก็เช่นกันถ้าสมมุติว่าเราสามารถทำให้คนเนี่ย มั่นใจเชื่อมั่นเราได้เนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
จะเป็นอะไรที่สามารถทำให้บริษัทประสบความสำเร็จมากเลย
ครับ
ซึ่งขณะนี้ Prudential เป็นบริษัทที่ผมมองดูแล้วผมเดินทางไปหลายจังหวัดต่างจังหวัด
ครับ
มีฝ่ายขายมาพูดกับผมนะครับบอกว่าเขาโชคดีมากเลย ที่ได้อยู่กับบริษัทนี้
ครับ
เพราะบริษัทนี้จริงใจกับเขาจริงๆนะให้โอกาสเขาไม่โกงเขาไม่หลอกเขาอย่างนี้นะครับเขาก็พูดอย่างนี้นะครับ
ครับ ครับ
เขาผมมีความรู้สึกโอ้โหภูมิใจ
ครับ
นะครับเพราะนั้นสิ่งที่ผมอยาก จะบอกวันนี้คือเป้าหมายระยะสั้นที่เราวางไว้คือ เราวางระบบ เนื่องจากผมเป็นวิศวกรด้วย
ครับ
เพราะนั้นผมจะทำทุกอย่างเป็นระบบ
เป็นระบบ
และก็ทำแบบประเภทจำนวนเยอะๆจะเห็นว่าการทำงานประกันชีวิตเนี่ยนะครับถ้าหากเราต้องใช้การสอนการเทรนคนเนี่ยอย่างไม่เป็นระบบนี่มันจะยุ่งมากเลยเนื่องจากคนมัน
ครับ อือหือซับซ้อนถูกถูกใช่
คนมันจะเยอะมาก แล้วมันมีหลายคอร์สหลายอะไรมากเลยนะครับ
ครับ ครับ
ฉะนั้นถ้าหากเราจัดระบบ มันก็เหมือนจัดการจราจรเนี่ยรถจะมากแค่ไหนเนี่ยมันก็จะไม่ติดขัด
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นผมจะวางระบบเป็นขั้นเป็นตอน
ครับ
นะชัดเจนแน่นอน
ครับ
รู้วันไหนมีอะไรแน่นอน
ครับ
นะครับแล้วคอร์สแต่ละคอร์สก็รู้เป้าหมายในการจัดด้วย
ครับ
นะครับแล้วโดยการทำงานของผมระยะสั้นก็จะบอกได้เลยนะคนเข้ามา คุณจะต้องทำไงคุณจะต้องผ่านอะไรบ้าง
ครับ
นะครับระยะยาวเราก็จะรู้หมดเลยนะว่าเส้นทางเดินของเราเนี่ยจะเดินไปทางไหนเพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาร่วมงานกับเราเนี่ย
ครับ
เขาจะรู้เส้นทางเดิน จนกระทั่งจบกระบวนการ
อือฮึ
รู้เลยว่าจะทำยังไงถึงประสบความสำเร็จ
ครับ
ฉะนั้นสิ่งที่สำคัญตอนนี้ก็คือการพัฒนา การพัฒนาให้ความรู้ฝ่ายขายซึ่งผมมองดูว่า
ครับ
ฝ่ายขายที่เข้ามาร่วมงานเนี่ยนะครับ
ครับ
ถ้าหากเข้ามาถูกที่
ครับ
ถูกจังหวะที่ดีเนี่ยนะครับเขาจะประสบความสำเร็จอย่างง่ายมากเลย
ครับ
สำคัญที่สุดก็คือผู้บริหารเนี่ยแหละครับหรือผู้จัดการ
ครับ
เราจะต้องทำให้เขามีความเข้าใจและมีความสามารถที่สูงเพราะว่าผู้จัดการเป็นคีย์ที่จะทำให้ตัวแทนประสบความสำเร็จหรือล้มเหลวได้นะครับ
ครับ ครับ
จากนั้นก็วางระบบ ทุกอย่างให้ดีเพราะฉะนั้นถ้าเขาเดินตามเส้นทางของเราเนี่ยนะครับเขาจะต้องประสบความสำเร็จแน่นอนนะครับ
อืมแสดงว่ามีเส้นทางแล้วก็เอ่อวางเส้นทางในความสำเร็จไว้ชัดเจนเรียบร้อย
ชัดเจนเลยครับ
ครับถ้างั้นเองผมอยากถามนิดหนึ่งว่านอกจากเส้นทางในการที่จะเราจะพัฒนาเขาให้ประสบความสำเร็จแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเราจะถามถึงนโยบายและการสนับสนุนช่องทางตัวแทน นะครับ
ครับ
จากนี้ไปเป็นอย่างไรบ้าง
เอ่อผมเข้ามาเนี่ยนะครับผมเริ่มวางระบบต้องขอบคุณบริษัทอีกครั้งหนึ่งที่ให้โอกาสผมในการคิดในการทำผมจะเป็นคนค่อนข้างจะชอบคิดนะครับ
ครับ ครับ ครับ
เราจะเขียนแผนงานวางแผนก็เหมือนกับที่เราเรียนมานะครับมีการจัดวางระบบนะอย่างเป็นขั้นเป็นตอน
ครับ
ผมขอบคุณที่ให้โอกาสผมในการ ใช้ความสามารถผมได้เต็มที่ ผมคิดอะไรทางบริษัทสนับสนุนทุกเรื่องเลย
ครับ
ตั้งแต่งบประมาณตั้งแต่การจัดต่างๆสนับสนุนไม่อั้นเลยครับ
ครับ
ฉะนั้นตัวแทนที่เข้ามาร่วมงานกับเราเนี่ยนะครับกับ Prudential เนี่ยนะครับ จะได้รับการสนับสนุนในเรื่องของระบบการฝึกอบรมทุกอย่าง
อืม อือฮึ
นะครับ โดยแทบจะไม่ได้เสียค่าอะไรเลย
ครับ
บริษัทเรา support เกือบทุกอย่างเลยเนี่ยนะครับคือสิ่งที่ที่ผมได้วางระบบไว้แล้วอย่างที่บอกนะครับเรามีคอร์สต่างๆที่ใช้ในการพัฒนาคน
อืม ครับ
เรามีระบบต่างๆในการทำให้เขาประสบความสำเร็จ
ครับ
ครับ
อืมแสดงว่ากระบวนการในการที่จะเอ่อหล่อหลอมเรียกผมใช้คำว่าหล่อหลอมนะฮะหล่อหลอมในการสร้างคนเนี่ยเพราะหล่อหลอมเนี่ยอาจจะมาตั้งแต่เบื้องต้นขึ้นไปเลยเนี่ย
ครับ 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 ครับ
เอ่อนอกจากระบบแล้วเนี่ยเรายังมีโครงการหรือว่ามีโครงสร้างในการที่จะหล่อหลอมเขาให้เติบโตในสายอาชีพของเขาได้อย่างมั่นคง
ใช่ครับ
อันนี้ใช่ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ครับคนหนึ่งที่จะเข้ามาเนี่ยในการที่จะเข้ามาพัฒนาเนี่ยเอ่อควรจะใช้เวลานานเท่าไหร่ฮะในการที่จะสามารถที่จะเป็นนักขายมืออาชีพได้
ผมมองดูเส้นทางของนักขายประกันชีวิตเนี่ยมันเป็นเส้นทางที่ยาวมากนะครับ
ครับ ครับ
คนบางคนเนี่ยต้องเรียนรู้ตลอดชีวิตเลย
ครับ
เป็นเรื่องที่แปลกนะครับกับธุรกิจที่ดูเหมือนง่ายมากเลยแต่ต้องศึกษายาวมาก
ครับ
บางครั้งเราคิดว่าเราสำเร็จแล้วแต่มันก็อาจจะยังไม่ใช่
ครับ
บางคนทำมาสิบ ยี่สิบปีแล้วก็อาจจะยังรู้ไม่หมดเลยนะครับ
ครับ
เพราะนั้นสิ่งที่ผมคิดก็คือว่า คนที่เข้ามาทำอาชีพนี้ต้องพัฒนาตัวเอง
ครับ
ตลอดเวลาต้องรู้เขารู้เราต้องเรียนรู้มากมาย
อือฮึ
เหมือนก่อนที่ผมจะเข้ามาร่วมงานที่ Prudential ผมก็ต้องศึกษา
ครับ
ต้องดูบริษัทเป็นยังไงมากมายผมค้นหาข้อมูลมากเหลือเกิน
ครับ
คนที่เป็นตัวแทนประกันชีวิตก็เหมือนกันครับต้องเรียนรู้แล้วก็ค้นหา
ครับ อือฮึ
เรียนรู้พัฒนาไม่หยุดไม่หย่อน
ครับ
และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยเขาบอกว่าต้องเอาตัวเองเนี่ยเข้าไปสู่กลุ่มของคนที่ประสบความสำเร็จด้วย
ครับ
เพราะเรื่องของ attitude หรือเรื่องของทัศนคติเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากเลย
ทัศนคติอืม ครับ
คนคนหนึ่งอาจจะเพี้ยนไปเลยก็ได้นะครับถ้าไปอยู่ในกลุ่มที่ทัศนคติไม่ดี
ครับ อ๋อ
เพราะฉะนั้นทำยังไงก็ได้เราเข้าไปอยู่ในกลุ่มที่ประสบความสำเร็จ
ใช่
ก็จะทำให้เราสำเร็จ
ถูก
ด้วยกันกับเขาเนี่ยแหละครับเพราะนั้นจำเป็นอย่างยิ่งของคนที่เข้ามาทำงานประกันชีวิตต้องดูแลตัวเองด้วย
อา ครับครับ
เพราะว่าเนื่องจากงานของเราเนี่ยต้องออกไปพบคนมากมายวันๆเจอคนไม่รู้จักกี่คนเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นมันต้องเข้าใจคน และต้องเข้าใจทุกทุกสิ่งทุกอย่าง พบคนนี้เขาพูดอย่างนี้หมายความยังไงคือต้องจับข้อมูลให้ได้แล้วก็ต้องเข้าใจทุกๆเรื่องเนี่ยนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นการเรียนรู้และพัฒนาการเป็นตัวแทนให้ประสบความสำเร็จเนี่ยผมพูดตรงๆว่ามันเรียนรู้ไม่จบแล้วจะบอกว่าต้องเข้าคอร์สอะไรบ้างเนี่ยอาจจะบอกไม่ได้
ครับ เรียกว่าเรียนรู้อย่างต่อเนื่องนะฮะ
นะครับ อย่างต่อเนื่อง
ณวันนี้เองเนี่ย เอ่อ ต้องเรียกได้ว่าเป็นเสียงตอบรับนะครับ ค่อนข้างดีเลยล่ะ เรียกว่าอย่างดีมากสำหรับ Prudential เองเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
ถ้าสมมุติว่าคนทั่วไปมองเข้ามาใน Prudential แล้วเห็นจุดแข็งที่เป็นจุดขายหลักๆเนี่ย ถ้าเราสามารถที่จะวินิจฉัยออกมาว่า ว่ามีอะไรบ้างฮะที่เป็นจุดแข็งที่เป็นจุดขายของ Prudential หลักๆเลยฮะ ที่สมมติว่าเรามองเข้าไปแล้วเนี่ยเราเห็นแล้วเนี่ย
อ่า
ครับ
ก็สิ่งแรกเลยเนี่ยนะครับผมว่าการทำธุรกิจที่ตรงไปตรงมา
ครับ
อันแรกคือตรงไปตรงมากับลูกค้าก่อน
ครับ
อันที่สองก็คือตรงไปตรงมากับฝ่ายขาย
ครับ
เพราะฉะนั้นมันมีมีอยู่สามกลุ่มด้วยกันนะครับบริษัทลูกค้าฝ่ายขาย
ครับ
ถ้าหากทุกอย่างตรงไปตรงมานะครับเชื่อถือได้มั่นใจได้เนี่ยก็จะทำให้คนเนี่ยสนใจที่อยากจะเข้ามานะครับเช่นลูกค้าเห็นความจริงใจของบริษัทต่อลูกค้าลูกค้าก็อยากจะทำ
ครับ ครับ
ฝ่ายขายเห็นความจริงใจของบริษัทก็อยากจะเข้ามาร่วมงานด้วย
ถูก ถูก
เพราะฉะนั้นสินค้าที่นี่จะดีมาก เพราะสินค้าที่นี่จะเป็นสินค้าที่เขาเรียกว่าการันตีผลตอบแทนชัดเจนแน่นอน
ครับ อือฮึ
แล้วชัดเจนแบบผลตอบแทนสูงซะด้วยสิครับ
ครับ
เพราะว่าถ้าเป็นการันตีคนส่วนใหญ่ก็คิดว่าการันตีแล้วมันอาจจะต้องไม่สูง แต่ที่นี่เป็นการันตีที่สูงมากเลย
ครับ
นะแล้วการใช้ตัวคำนวณ อัตราดอกเบี้ยที่ใช้ในการคำนวณเบี้ยประกันก็ใช้ตัวคำนวณที่สูงทำให้เบี้ยประกันเราต่ำมากเลย
ครับ
นี่คือสิ่งที่ผมเห็นว่าเป็นจุดแข็งของบริษัทมากเลยแล้วก็ระบบของบริษัทที่แข็งแรง สำนักงานใหญ่เรามีห้องประชุมที่สามารถจุคนได้ถึง สองถึงสามร้อย คนที่ฟลอร์ชั้น
โอ้ใหญ่มาก
ยี่สิบสี่ เนี่ยนะครับ
ครับ
ฝ่ายขายสามารถเข้าไปใช้งานได้อย่างอิสระเพียงแค่ขอแค่นั้นเอง
ครับ
มีห้องแบ่งสวยยิ่งกว่าโรงแรมซะอีกเนี่ยนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเข้าไปเห็นนะครับสาขาเราเรามีสาขาที่ใหญ่มากเลยที่พิษณุโลก
ครับ
มีทุกอย่างพร้อมหมดนะครับ
ครับ
เป็นตึกที่ใหญ่มากนะครับเรามีที่อีสานอีกสามสาขานะครับที่ร้อยเอ็ดที่อำนาจเจริญที่โคราชนะครับทุกที่สวยหมดนะครับผมไปที่สุราษฎร์ธานีสาขาแล้วก็ใหญ่มากใช้อุปกรณ์อย่างดีแบบมืออาชีพนี่คือสิ่งที่ผมได้พบเห็นนะครับ
ครับ ครับ ครับ
นั้นจะเห็นว่า Prudential เขาเป็นบริษัทที่ตั้งใจ ลงทุน เพราะผมเห็นการลงทุนที่เอาจริงเอาจังนี่แหละครับ
ครับ
นะครับก็อยากจะให้มั่นใจว่า Prudential เรา มีจุดแข็งมากมายเลย
ครับ
นะครับ
ถ้าถ้าเกิดว่าเรามองในวงแวดวงของเอ่อประกันเนี่ยนะฮะ หลายคนต้องต้องเรียกได้ว่าหลายคนที่สนใจอยากจะเข้ามาเป็นตัวแทน
ครับ
แต่หลายคนก็เรียกได้ว่าอยู่ในภาวะที่ลังเล
ครับ
บอกว่าเอ๊ะตนเองเนี่ยเข้ามาช้าไปหรือเปล่า โดยเฉพาะอย่างเช่นที่คุณวิกรบอกว่าเข้ามาในแวดวงนี้ประมาณ ยี่สิบหก ปี
ครับ
ถ้าตนเองจะมาเริ่มณวันนี้เองเนี่ยเรียกได้ว่าช้าไปหรือไม่ ในมุมมองของคุณวิกรเอง
เอ่อผมมองดูนะครับผมเข้ามาเมื่อประมาณปีสามสิบเนี่ย
ครับ
คนไทยยังมีประกันแค่ประมาณ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ เองนะครับ
ครับ
น้อยมากเลย
ครับ
ในขณะนั้นดอกเบี้ยก็สูงมากเลยนะ
โอ้ย สิบห้า ยี่สิบ สิบห้าสิบหก
ใช่ครับ
สิบเจ็ด สิบแปดเปอร์เซ็นต์ครับ
ดอกเบี้ยสูงมาก เราก็ยังสามารถขายได้เลย
ครับ
แล้วขายได้เยอะเสียด้วย
ครับ
ประกันชีวิตรุ่งเรืองมาตั้งแต่ปีสามสิบนะครับขึ้นมาเรื่อยๆเลยครับการเติบโตสูงขึ้นทุกปีทุกปีขนาดปีที่ผ่านมาก็ยังเติบโต สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ
ครับ
จะเห็นนะครับว่าตลอดเวลาไม่ว่าเศรษฐกิจจะตกต่ำอย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับ
อือฮึ
ประกันก็ยังขายดี
ครับ
ผมเห็นคนที่เข้ามาร่วมงานนี้รุ่นใหม่ๆมีทั้งอายุ ยี่สิบ ก็มี ยี่สิบ กว่าก็มี
ครับ
หกสิบ ก็มี
ครับ
หกสิบ กว่ามีตอนนี้นะครับ
ครับ
ทุกอายุเลย
ครับ
ทีนี้ถ้าถามผมว่าตอนนี้มาช้าไหม ผมบอกว่าเมื่อไหร่ก็ไม่ช้า
ครับ
เพราะประกันชีวิตเนี่ยสามารถทำและประสบความสำเร็จ
ครับ
ได้ภายในไม่ไม่กี่ปี
ครับ
คนคนหนึ่งอาจจะประสบความสำเร็จภายใน สองถึงสาม ปีเท่านั้นเองนะครับ
ครับ
ก็สำเร็จแล้วแล้วร่ำรวยแล้ว
อือฮึ อือฮึ
นะครับ ก็ผมเห็นบางคนเนี่ยเข้ามาเพียงแค่ สองถึงสาม ปีก็มีชีวิตที่ สุขสบายประสบ
เปลี่ยนไป
ประสบความสำเร็จเปลี่ยนไป
ครับ
ชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้นนะครับครอบครัวดีขึ้น
ครับ
แล้วก็ส่งผลให้กับคนอื่นๆในครอบครัวตัวเองนะครับพ่อแม่พี่น้องญาติพี่น้องก็สบายตามไปด้วย
ครับถ้าเกิดว่าเขาต้องเตรียมตัวสมมติว่าสนใจละดูรายการเราแล้วสนใจอยากจะเข้ามาในแวดวงแบบนี้ทั้งๆที่เขาไม่เคยมีประสบการณ์มาก่อนเขาอาจจะทำงานประจำเหมือนกับที่คุณวิกรเคยทำอยู่
ครับ
เขาต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้าง
อันดับแรกผมว่าจะต้องศึกษา
ครับ
ต้องซื้อหนังสืออ่าน
ครับ
ซึ่งเดี๋ยวนี้หนังสือเกี่ยวกับทางด้านประกันชีวิตก็มีเยอะนะครับหนังสืองานขายหนังสืออะไรเนี่ย
ครับ ครับ
ค่อนข้างมาก แต่ว่างานประกันชีวิตเป็นงานที่แปลก ไม่สามารถอ่านหนังสือแล้วทำได้
แล้วเข้าใจ
ไม่ไม่สามารถทำได้
ครับ
เหมือนกับว่ายน้ำอ่ะ
ครับ
ไม่สามารถเรียนในห้องเรียนแล้วไปว่ายน้ำได้
ครับ
มันจะต้องฝึกว่าย ประกันชีวิตก็เช่นกันต้องฝึกทำอ่านจบไปกี่ร้อยเล่มก็ทำไม่ได้
อือฮึ ครับ
ต้องฝึกทำเอง
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นวันหนึ่งผมก็ไปทำบุญที่วัดผมก็ไปเห็นหน้ากุฏิพระท่านเขียนไว้ว่าที่นี่มิมีบุญขาย
ครับ
อยากได้ต้องทำเอาเอง
ครับ
ผมก็เลยมาเขียนสโลแกนนะ
ครับ
นะครับ ผมก็เขียนสโลแกนว่าความสำเร็จไม่มีขาย
ครับ
อยากได้ต้องทำเอง
ต้องทำเอง
ฮะใช่ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้ที่ผมมาอยู่ที่ Prudential ผมใช้ภาษาอังกฤษอยู่สองคำก็คือใช้คำว่า trust ก็คือต้องทำให้
ครับ
คนมั่นใจ
ครับ
กับบริษัท กับสินค้ากับทุกสิ่งทุกอย่างในบริษัท
ครับ ครับ
อีกคำหนึ่งที่ผมใช้ก็คือคำว่า love
ครับ
ผมอยากให้ทุกคนเข้าใจ คนที่เป็นตัวแทนประกันชีวิตนะครับว่ากว่าคนคนหนึ่งเนี่ยจะเข้ามาทำงานประกันชีวิตซึ่งไม่ไม่ง่ายเลย
ครับ ครับ
ต้องผ่านความยากลำบากมากมาย
ครับ
ความหมายก็คือเราควรจะต้องเห็นใจคนที่เข้ามาทำงานประกันชีวิตนะครับว่าเขาลำบากนะครับ
ครับ อือฮึ
ถึงวันหนึ่งเขาร่ำรวยก็จริงแต่กว่าที่จะรวยได้มันยากมาก
ครับ ทำงานหนัก
มันหนักแล้วมันต้องผ่านความยากลำบากของชีวิตเยอะมาก
ครับคุยก่อนครับถ้าเกิดว่าท่านผู้ฟังสนใจอยากจะโทรไปสอบถามพูดคุยโทรไปได้ที่ไหน
ฮะ ครับ ครับ ก็โทรไปที่
ครับ
ที่บริษัทเลยนะครับ
ครับเบอร์
ศูนย์ สองสาม
ครับ
ห้า สอง แปด ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์
ครับ
นะครับ
ศูนย์สอง สามห้าสอง แปดพันเนาะหรือแปดศูนย์ศูนย์ศูนย์ครับ
ฮะ ไปที่สำนักงานใหญ่เรา
ท้ายที่สุดครับอยากให้คุณวิกรฝากอะไรถึงท่านผู้ชมเล็กๆน้อยๆครับ
ก็สิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้ ท่านผู้ชมที่สนใจอยากเข้ามาร่วมงาน
ครับ
กับ Prudential นะครับ อยากให้มั่นใจ
ครับ
ว่าธุรกิจประกันชีวิตเนี่ยยังสามารถที่จะเติบโตได้อีกมากมาย
ครับ
เพราะขณะนี้ประเทศไทยเรายังมีประกันชีวิตเนี่ยยังไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย
ครับ
ในขณะที่บ้าน ประเทศที่ติดบ้านเราก็ไปเป็นร้อยแล้ว
ครับ ครับ
เพราะนั้นธุรกิจนี้ผมว่าผ่านไปอีกหลายชั่วอายุคนก็ยังไม่เต็มร้อยเลยนะครับเพราะนั้นวันนี้ท่านสามารถมาประสบความสำเร็จแล้วฝากชีวิตไว้กับ
ครับ ครับ
Prudential ได้แน่นอนครับ
ครับเส้นทางนักขายต้องขอขอบคุณคุณวิกรฐิติกวินนะครับ ท่านเองเป็นผู้อำนวยการฝ่ายบริหารตัวแทนบริษัท Prudential ประกันชีวิตต้องขอขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ครับท่านผู้ชมครับหลายคนเองอยากจะโทรเข้าไปสอบถามนะครับหรือแม้กระทั่งเส้นทางของความสำเร็จนะครับสนใจเป็นตัวแทนไม่เป็นตัวแทนไม่เป็นไรโทรเข้าไปพูดคุยกันนะครับที่เบอร์ ศูนย์ สอง สาม ห้า สอง แปดพัน นะครับจำง่ายๆ ศูนย์ สอง สาม ห้า สอง หรือ แปด ศูนย์ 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 นะครับหรือ แปดพัน นั่นเองนะครับก็สามารถที่จะโทรไปสอบถามได้หมดเวลาของช่วงวิเคราะห์จุดขายนะครับช่วงหน้าอาจารย์อุทิศรอเราอยู่ครับในช่วงของ How to Heng แต่ตอนนี้เราพักชมสิ่งที่น่าสนใจและกลับมาชมช่วง How to Heng สักครู่ครับ